ขอต้อนรับเข้าสู่ร้านถูกดีมีมาตรฐานห้างหุ้นส่วนจำกัดโยศรีสะเกษยี่สิบ นะคะ เรื่องอาหารการกินของคุณลูกค้านะคะมีทั้งอาหารสดอาหารทะเลแช่แข็งมีหมูกระทะแบบแช่แข็ง อันนี้เจ้าของร้านนะคะ ท่านผอคนสวยคนเก่งนะคะทำไมถึงตัดสินใจต้องต้องเลือกใช้น้ำจิ้มของเพชรลำพูคะ
ค่ะ ก็ลูกค้าส่วนใหญ่ที่มานะคะ ก็จะถามว่ามีน้ำจิ้มเพชรลำพูไหมนะลูกค้าก็บอกอุ๊ยอยากได้น้ำจิ้มของเพชรลำพูนะคะ ช่วยหามาไว้หน่อยนะ เปิดทำการจะเป็นช่วงเจ็ดโมงเช้าถึงสองทุ่มทุกวันก็คืออยากที่จะนำความสะดวกสบายมาสู่กับชุมชนนะคะเพราะถูกดีมีมาตรฐานร้านสะอาดนะคะ ก็เชิญแวะมาได้นะคะ ที่สำคัญพ่อค้าแม่ค้าใจดีมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
สุดยอดมากๆนะคะ ประโยคสุดท้ายพ่อค้าแม่ค้าใจดีมากๆ อันนี้คุณสู่ confirm เลยนะคะเพราะรู้จักกับพี่บัสหลายปีแล้วนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมไปก่อน สวัสดีค่ะ